สวัสดีค่ะ ยายใสนะคะ ยายใสสิพามาเบิ่งบักม่วงค่ะ ปีนี้บักม่วงบ่ค่อยหลาย ติดบ่กี่ลูกเองค่ะ อยู่ต่ำๆ กันเนี่ย อยู่ต่ำๆ นี่ได้ลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยค่ะ ได้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ ได้จักลูกแล้วค่ะเด้อ โอ้ย มีบักม่วงบ่ดก ม่วงบ่ติดเลยค่ะเพื่อนๆ ใช่ละ โอ้ย เอาหมดกันหลายเนาะค่ะ มนป่ามนดงมาจั่งใดก็ได้ เนี่ย มีอีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่ค่ะ อยู่ไสอีกล่ะ เงยไหลกับวินเนาะ อยู่ไสเนาะ เมื่อกี้เห็นหลาย โอ้ นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่งอยู่ โอ้ย นี่ค่ะ อีกสามลูกอยู่นี่ค่ะ เรียงกันอยู่นี่เนาะ เรียงกันอยู่นี่ เออ มีสาม มีสี่ มีห้าแล้ว ได้ห้าหน่วยแล้ว เดี๋ยวนะ เบิ่งอีกกัน อยู่ไสอีกเนาะ บัดนี้ โอ้ มีห้าหน่วย โอ้ย หน่อย ปีนี้ติดลูกหน่อยค่ะ ฝนบ่ดี ฝนบ่ดี มันติดลูกหน่อย นี่หน่วยหนึ่งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่หน่อยนี่ ห้าหน่วย หกหน่วย โอ้ย มีหกหน่วย หาบ่ มีหกหน่วยหนึ่ง โอ้ มีเท่านี้ค่ะ บักม่วงปีนี้ได้หกลูกค่ะ หกลูก <laughs> ว้าย ได้หน่อยคักหน่อยเนี่ย ทุกปีเต็มต้นอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝนไม่ดีมะม่วงก็เลยไม่ติด แต่บ้านอื่นเพิ่นก็มีหลายอยู่เด้ บ้านยายใสนี่ บางบ้านอื่นก็มีมั่งบ่มีมั่งคือกัน แต่ว่าบางบ้านก็มีเนาะค่ะเนาะ โอ้ มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงอึดหลายปีนี้ มะม่วงไม่ติดเลย อยู่น่ะ อยู่เทิงๆ ก็มีอยู่ค่ะ แต่เปาะแต่แปะ บ่ทันหลายดอก น้อยๆ เนาะ บ่ค่อยหลายแหม ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ สภาพอากาศมันบ่ค่อยนั่น ได้ส่ำใด เนี่ยค่ะ บักม่วงปีนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย บักม่วงไปหาซื้อเอาค่ะ ในตลาดหลายเป็นหยังเนาะ คันมีเงินซื้อเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พามาเบิ่งอัปเดตบักม่วงค่ะ นี่ห้าหกลูก เจ็ดลูกนึงค่ะ บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้บ่หลาย นะ อยู่ปลายๆ นี่ค่ะ หน่อยๆ นี่ค่ะ โอ้ ฝนบ่ดี ฝนหลา ฝนหลาเนาะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พามาเบิ่งอัปเดตบักม่วงค่ะ ได้ส่ำนี้ละค่ะ ฝนเหี่ยถิ่มเมิดเนาะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ